สวัสดีค่ะทุกคน พี่กาแฟ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไหว จุ๊บ <laughs> จุ๊บกัน เดี๋ยวแม่จะพาไปทำกาแฟนะ แต่เดี๋ยวนี้ลงบ้านได้แล้วชอบวิ่งหนีจุดจุดจุดไปเลย ไป ไปกันค่ะ ว่าแอแอแม่ถ่ายก็ไม่ได้ ให้เขาแอตรงนี้นะ เราไปทำกาแฟกันก่อนค่ะทุกคน เอ้ายังไม่ทันไปไหนเลยมาตามละ สงสัยแออันเก่าไม่ได้เก็บเขาจะไม่ยอมแอซ้ำเดี๋ยวนี่ไปเก็บแอก่อนนะน่ะมาดึงขาใช่ละเงี้ย วันนี้ทาสเก็บแอให้ ก็จะอ้อนเป็นพิเศษโอ้ ไม่ว่า <laughs> ไม่ยอมแอจนกว่านิดไปเก็บอันก่อนอะที่เขาแอไว้อะแล้วถึงยอมไปแออะคนเนี้ยโอ้ยรู้สึกสวยเนาะ เราก็ต้องบดมือตามระเบียบเนาะวันนี้ เด็กนี่ลงลัง <laughs> เรียบร้อยแล้วสายหางอารมณ์ดีเชียว <laughs> ว้ายมันหอมมากเลยทุกคนพี่กาแฟหอมไหมคะ ดมด้วยหอม ลูกก็จะอุ้มกาแฟก็จะบดโอ้ยลูกก็เดือดร้อนดูสิ เดี๋ยวเราจะทำกาแฟกันเสร็จไหมวันนี้ กาแฟน่าจะหมดพอดีจ้า เราจะทำกาแฟกันเสร็จไหมเนี่ย บดไงเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 ไม่ดิ้นเลยเด็ก อะไรจะนิ่งเป็นภาพวาดดูอย่างนี้โอ้หอมหอมทะลุมาเลยอะทุกคนได้เริ่มโล่งละวิวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> อ่ะพี่ไปเล่นก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ ต้มโมกาพอตกันค่ะทุกคน มาเริ่มกันเลยนี่ใส่น้ำธรรมดานะ ถึงขีดน็อตด้านในด้านล่างนะวันนี้นี่จะใส่กระดาษแผ่นกรองเบอร์6 60 มิลลิเมตรสำหรับ โมกาพอต3ช็อตค่ะทุกคน เพราะว่าเราบดเนียนละเอียดมากเลย <laughs> ไม่ได้ตั้งนะมันละเอียดอยู่ก่อนแล้ว ไว้ มาค่ะ ใส่กาแฟกันเอาน้ำหลบก่อนที่ชอบแบบทำเลอะเทอะ โดนหกใส่ โอ้ยหอมมากเลยอ่ะ น้ำเห็นไหมน้ำกระเด็น <laughs> หอมมากเลย เทไปเลยนะมันน่าจะเยอะไปไหมอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เนียนละเอียดมากนี่ใส่แผ่นกรองฟิลเตอร์นะ มันพอดีแน่ๆเลย หอมก็ ใช้เนี่ยก้น ที่รองกาแฟกดไปเบาๆใส่ได้อีกใส่อีกแต่มีเหลือทุกคนมันเยอะมากเลย เนาะ ถ้ากดแบบแรงเกินไปเดี๋ยว เขาไม่ขึ้น หรือว่าขึ้นด้วยความ ยากลำบาก แต่นี่ก็แอบใส่ไปอีกหลายรอบนะ เกลี่ยขอบ วางลงไปค่ะ ไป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 ตั้งเตาเลยค่ะทุกคน อย่าลืมหมุนให้ลงล็อกก่อนนะ วันก่อนหมุนไม่ลงล็อกแล้วเขาแบบออกมาตามรูเหลือจริง วางนะ อย่าลืมเร่งไฟสูงสุด เบอร์ 5ค่ะ แล้วก็รอค่ะทุกคน วันนี้นะ นี่มีเสาวรสหวานพันธุ์ไทยนุง รอนิดหน่อยไม่นิดนะเขาใช้สัก 2-3 ลูกเอง แล้วเดี๋ยวมีน้ำกระเจี๊ยบด้วยค่ะ ลูกใหญ่อยู่นะ ใช้จริงแค่2ลูกน้ำกระเจี๊ยบนิดนึง แล้วก็น้ำแข็ง ตอนนี้รอกาแฟค่ะ เหมือนได้กลิ่นคาราเมลแรกแล้วอะ <laughs> มารอดูกันดิ หอมแล้วคาราเมลแรกแต่ยังไม่ออกรอค่ะทุกคนคือแป๊บเดียวจากคาราเมลแรกแล้วยังไม่ออก โอ้ย นั่น ปิดไฟ สงบแล้ว หอมมากทุกคนหอมมากๆ เนียนเชียว โอ้ร้อน เอาไปทางร้อนๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวไปเปิดฝาไว้ อุ้ยดูความไอทุกคน หอมหอมน้ำลายสอ เปิดฝาไว้เนาะวันนี้จะเริ่มใส่น้ำแข็งก่อน เพราะนี่จะใส่ไปใน แอบใส่ในโมกาพอตเลย <laughs> เหมือนเดิม <laughs> ให้เขาเย็นนิดนึง สูตรเฉพาะตัวนะ ใครจะเลียนแบบก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกระเจี๊ยบ อ๋อ ลืมบอกกาแฟเราวันนี้ก็จะเป็นกาแฟ น้ำกระเจี๊ยบเสาวรสค่ะทุกคน ส่วนเสาวรสก็แหวกครึ่งลูกออกมาอย่างนี้จ้า แล้วก็ ใส่ลงไปเลย วันก่อนทำน้ำอะไรเสาวรสนะ นี่ใส่เสาวรสลงไปด้านใต้เนาะ ตอนนี้นี่ใส่ น้ำก่อน แล้วเอาเสาวรสใส่ข้างบน เปลี่ยนมั่ง เปลี่ยนมั่ง ใส่2ลูกนะ อันนี้ลูกที่2ว้าว จัดการเลยจ้ายังด่วน ใส่กาแฟหอมๆลงไป ราดบนเสาวรสกับน้ำกระเจี๊ยบ โอ้ย หอมสุดยอดเลยทุกคน อยากใส่อีกแต่หมดพื้นที่แล้วจ้า เห็นไหมเอาเสาวรสอยู่ด้านบนก็สวยงาม เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ โอ้โห กาแฟน้ำกระเจี๊ยบเสาวรสของนิด ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน น้ำลายหก เดี๋ยวขอดูด้านบน มันหอมหอมกาแฟแบบเข้มๆมากๆเลยอ่ะ กาแฟเข้มแต่ไม่ขมแล้วหวานปลายลิ้นแล้วหวานลงคอ เลือกใช้กาแฟคั่วเข้มนะ แต่ว่าใส่เยอะด้วยไม่เข้มเวลามาเจอ ผลไม้รสเปรี้ยว ได้กินเสาวรสไปด้วย หอมกาแฟนำ หอมเสาวรสตามมาติดๆ เพราะว่าเขาอยู่ด้านบน แต่ตอนนี้นี่จะคนนะ นี่จะคนนะทุกคน คนให้เข้ากับน้ำกระเจี๊ยบนะ สุดยอด เย็นสดชื่นแล้วก็แบบว่าเข้ากันมากๆ กลมกล่อม แต่ว่า กลิ่นกระเจี๊ยบมาอ่อนๆนะ มาสุดท้าย ก็ยังคงเป็นกาแฟนำ และกลิ่นเสาวรส แล้วก็กลิ่นน้ำกระเจี๊ยบ มาอ่อนๆ แต่รสชาติแบบรวมกันแล้ว เข้ากันดีอ่ะ กินแล้วสดชื่นอ่ะ เย็นสดชื่น อร่อยมากๆเลย ดูดไปแล้วเลอขึ้นมา <laughs> กลิ่นหอมหอม มันหวานกลมกล่อมธรรมชาติอ่ะ ไม่มีเปรี้ยวเลย เมื่อกี้แอบชิมเฉพาะน้ำเขาก็เปรี้ยวอยู่นะ แต่พอมาเจอกาแฟแล้วแบบ กลมกล่อมสุดๆ เข้มแต่ละมุนอีกอะ หมดแก้วอีกแล้วค่ะทุกคน อิ่มพอดี เด็กมาให้ไปส่งไปกินแหม่มแม่มอีกแล้ว บ๊ายบายทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ